โดนหลอกไปเนี่ยทั้งหมด 50,000 กว่าบาทแล้วที่อยากทราบก็คือว่าสภาพจิตใจของเราตอนนั้นเป็นยังไงครับ
ความรู้สึกตอนนั้นคือจากที่เราเคยคุยกับน้อง
อืม
เราก็ไม่กล้าบอกเขา
อืม
ว่าเงินก้อนนี้ไม่ได้คืนนะบัญชีที่เราโอนไปอ่ะ เขาโอนเงินไปตั้งแต่2วันแรกที่เราโอนไปเป็น10ขั้นแล้วไม่รู้จะไปตามที่บัญชีไหนให้แล้วไม่ได้คืนแน่นอน
อืม
มันก็เลยทำให้เราเริ่มมีอาการเครียด
ครับ
แล้วเราก็ออกไปหางานตัวอื่นแต่ทุกครั้งที่เราส่งสมัครงานไปคำตอบที่ได้มาก็คืออายุมากบ้างแล้วก็เราไม่สามารถทำงานประจำได้
อืม
นี่คือปัญหาหลักจนสุดท้าย มองกลับไป ว่าเอ๊ะฉันมี ประกันชีวิตอยู่
อืม
2เล่ม
อืม
คือของตัวเอง1เล่มของลูก1เล่มถ้าเราเป็นอะไรไปน้องสาวก็จะเอาเงินส่วนเนี้ย
ไปใช้หนี้
ไปใช้หนี้ให้ซึ่งมันก็จะใช้ได้แค่ส่วนหนึ่งซึ่งจะไม่ใช่ทั้งหมด
อืม
พร้อมที่จะฆ่าตัวตาย
คราวนี้ตอนนี้เรากำลังดิ่งแล้วล่ะได้ปรึกษาใครไหมครับ
ตอนที่ดิ่งเนี่ยไม่ได้ปรึกษาใครเลยจนเข้าวันที่5 น้องก็เลยให้ลูกสาวขึ้นไปหาที่ห้องตอนนั้นคือจังหวะที่เราเปิดขวดยาแล้ว
อืม อืม
กินไปแล้วส่วนหนึ่งแต่มันยังไม่ได้ปริมาณมาก
อืมอืม
ตัดสินใจว่าไปแน่นอน
อืม
เพราะเราต้องการเงินก้อน2ก้อนนี้เพื่อมาใช้หนี้ณ
ใช้หนี้
จุดนี้ลูกอะจับตัวเราเราไม่ได้คุยอะไรด้วยเลย
แล้วเราเบลอละฤทธิ์ยามันออกแล้ว
แล้วเราก็บอกลูกว่า ไปเรียกเอมาน้องก็เลยมา
อืม
พอมาบนห้องน้องก็มาดูอาการแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลแต่หมอบอกว่ามันไม่ได้รุนแรงมากก็คือเราสามารถใช้หมอเขาใช้วิธีการคือใช้ไข่ขาว
อ๋อ
ให้เรากินแล้วอาเจียนออกมาใช่ค่ะคือแค่นั้น
อ๋อ อาเจียนออกมาโอเค สภาวะจิตใจหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็ใช้วิธีการให้หมอจิตเวชบำบัดอยู่ระยะหนึ่งน้องสาวก็เข้ามาคุยแล้วยายก็เข้ามาคุย
อืม
เพราะก่อนหน้านี้คือเราไม่กล้าบอกแม่เลย
อ๋อ
คุยแล้วเป็นยังไงคะตอนนั้นเป็นอย่างที่คิดไหมหรือว่าต่าง
ก็คือ
จากที่คิด
พอ น้องกับแม่เข้ามาคุยณจุดเนี้ยเราเลยมีความรู้สึกว่า เราต้องอยู่สิ
อืม
เพราะเนี่ยคนของเรายังพร้อมที่จะเดินไปกับเรา แล้วก็พอดีว่ามีพี่ที่เขาเห็นว่ามีพี่ที่รู้จักกันเขาเห็นว่าเราหายไปเขาเห็นว่าเราหายไปเขาก็เลยโทรมาหา
อืม
พอโทรมาหาปุ๊บเขาก็ขับรถมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาหาเรา
อืม
เราก็เลยแบบอ่ะเรายังมีคนที่ยังเข้าใจ ที่ยังให้คำปรึกษาเราได้